โซดากับแก้มกูมากินชงนั่นชงนี่ให้กูกินน่ะหืม
นั่นมันตะกอนลูก
แล้วมึงเอาใหญ่
เอาย้ายไปตายแล้วก็ไปเถอะตอนฮักหาใหม่ๆสิบสี่กุมภาห้าจำได้เนอะ
อย่าง
เอาดอกกุหลาบมามัดแผล
ก็กูก็ฮักมึงหรอก
วันนั้นสิบสี่กุมภา เอาดอกไม้จันทร์มาให้เลยแล้วอ่ะ บอกบอกนะที่จะเอาคนเดียว
เอาดอกไม้จันทร์เขาก็แปลงเป็นกุหลาบหรอก
ที่เอาคนเดียวเอง
แล้วมึงเอาใหญ่
เอาย้ายไปตายเดี๋ยวไปเถอะ
มึงไล่ไป
ไม่คิง
กูที่ผัวมึงนะ
แม่ ฮะเมียคิงอะถูกต้องตามกฎหมายอะ อย่าโว้ มันมาเล่าเข้าบ้านมาขับมาตั้งติดเอากินตั้งมือเอามือ ให้หนังคิงมัน โอ้ ตึงวันเนี่ย แจ้งมาแจ้งกับเรื่องเข้าละเนี่ย ซักผ้าซักหัวลูกไปโรงเรียนแค่ยังหัวแต่คิงได้ยัง แล้วขอตัวบัตร อะไรว่าได้ทำอยู่กับอีกแล้วเขาไปกำจัดใดต่างใด
แล้วมึงจะเอาใหญ่
เอาใหญ่ ปุ้นประตู
มึงไล่ไป
ได้หญิง
กูไปแน่นะ
ไปเถอะ มันนี่มาไหนก็ไปมันตันบัต
ผมกับพวกข้าพวกของไปก็จะป้นปากประตูบ้านนั่นแหละท่าน
คิงจะไปไหน คิงจะไปไหน
ว่า เอ้าก็มึงไล่กูอะ
แล้วไล่คิงถูกต้องแต่บ้านหลังนี้ถ้าออกไปแล้วเขาเนี่ย
แล้วมึงกึดกับว่ากูจะเข้ามา
มาเข้ามาก็เป็นอย่างเป็นเถอะ คิงมาฮักลูกกะ
ว่า ห้ามการลูกกูอะ
ฮักมันต้องไปแล้ว
เห็นปะ แล้วมึงปวดโดนตีนนะ
มันจะมีถึงวัน
แต่มา แม่สุมาเถอะสุมาเถอะแม่พ่อสุมาเถอะด้วยความเคารพใครมีผัวขี้เหล้าลงยกมือ มีสักคนที่เป็นแบบเนี่ย พ่อที่บ้านเนี่ย บางครั้งบางคราว พี่น้อง เขาอู้นี่นะบางคนบอกว่าพระเจ้ามันว่าไปเลยเขาอู้ที่เขาได้ศีลสามข้อกันนะอีแม่ ศีลสี่ข้อกันนะเนี่ยคือกันเป็นศีลข้อหนึ่งนะ อีแม่เรื่องผัวเรื่องเมียเป็นศีลข้อสามนะ ศีลข้อสี่ด่าหัวกันนะปิยวาจานะศีลข้อศีลข้อที่ห้านั่นก็คือเรื่องยาเสพติดคือเรื่องเหล้าเรื่องยากันว่าเขาอู้คำเดียวเขาได้ศีลสี่ข้อกันเพราะเขามันนอกเรื่องนะแต่อธิบายทุกสิ่งทุกเรื่องครูบาอาจารย์อู้ได้หมดอ่ะแต่เปิ้ลแบบเคยอู้เล่นอย่างเอาที่มาได้หรอกเมื่อก่อนเปิ้ลเปิ้ลอู้ได้เปิ้ลก็รู้แต่ว่าเปิ้ลเปิ้ลยังมาได้แต่แกยังเอามาได้ เนี่ยเขาถึงไม่ได้เป็นอย่างสักอย่างเนี่ยเป็นตู้กระไดหัวกระมอกเนี่ย นี่เป็นครูว่าแคร์อยู่ตู้แล้วเขาตัววันนี่ เออ วันมาแต่วันซื้อลูกลูกลูกหลานเขานี่ พี่น้องเออก็เรียกเก้าโมงบ่ายก็ได้อยู่เพราะ นาฬิกาเขาก็มีนี่เนี่ยนี่ต่อให้ ต้องลงไปได้ด้วยวะ คิดก่อนแรกไปแรก แล้วจะไปเอากระเป๋าของมันไปเอาสองแกนมันไม่ได้เลยไม่ได้เลย ก็รู้เวลาผมเปิดกาเขาสนองเสียเขาทุกเจ้าเหมือนกันหรอก ว่า มีสักอย่างได้เป็นสักอย่างแต่นะท่านได้ว่าบวช อยู่ไปเที่ยวมัน ครูบาอาจารย์พระบุญเขาอยู่อยู่ไปเที่ยวบุพา พี่น้องทั้งหลายทุกวันได้เป็นอย่างสักอย่าง ลูกน้องของนินตวามันคือได้เป็นพ่อครูได้เป็นเจ้าคณะตำบลได้เป็นเจ้าคณะอำเภอได้เป็นรองได้เป็นอะไรอย่างสะบัดสะปัน หมอดได้เป็นเจ้าอาวาสได้เป็นเลขาเป็นสะบัดบางองค์บางท่านสุมาก็ได้เป็นเบาหวานว่าความดันแบบนี้ทั้งหมดแหละ เป็นเรื่องของเขา เรียกว่าตัว เอานี่ความดันนะเขายังเป็นนั่นเรียกว่าตัวแล้วแต่ว่าเอาวัดพอมีร้อยแปดสิบ มีอย่างมารับเหลือชีวิตมนุษย์เนี่ยคือศีลพระพุทธเจ้าแล้วก็ฝากไว้เลยเรื่องอย่างอี้นี่นะท่านเรื่องแม่ยิงที่ผมก็ใจแม่ยิงนี่นะท่านนุ่งสั้นก็ได้ดีต้องอันเพราะมันมันมีกฎหมายเข้ามาเนี่ย ถ้าแบบสุมาก็ถ้าแบบป่วยเตียวไปเนี่ยผมยับถ้านุ่งสั้นก็ได้ดีต้องอันก็ย่อมพอในโลกโซเชียลแล้วเต้นบนเวทีฮ้องเพลงอย่างกระจ้างนะพี่น้องบอสุมาก็ด้วยความเคารพมันหงแต่อี้เห็นแต่ดูนะ เนี่ยขอให้ นายกเคยหันหรอกเนี่ย เขาถามว่าเป็นทุกเจ้าก็พอครับเขาเป็นทุกตาบอดหรอก แล้วจะเป็นต้องหันน่ะนุ่งใหญ่ มาฆ่ากับตั้งต่อมาพอกับตั้งตา มันก็เต้นมือหลัก แล้วแม่ยิงนุ่งนุ่งสั้นนี่นะ
โอ้ยเซ็กซี่หุ่นสวยงาม
มันป่าสปะบาดพอเต้นอยู่บนเวทีนะสุมาตอนนี้แม่มันไม่ได้เต้นนะอ้างงับอ้างงับอ้างงับ สุมาเถอะแล้วมูเนี่ยเอาสตางค์ไปเน็บ มูผู้ช่วยนั่นเน็บ เอาเน็บไหนมาเน็บเป็นเน็บกับมูเนี่ย เขาเต้นทั้งหมดเจ้าหาสักสาว คนนี้จบ แล้วคอยโทษไป พ้นใจนะท่านลองนุ่งกันเอวในนะ ผิดกฎหมายเลยนะ
จับเลยอนาจาร
ติดข้อหาแต่ไม่ยิงมันได้ยิ่ง ท่านหันก่อนบัดเดียวเนี่ยเมืองป้าออกถ้าอย่างมีแม้แต่ขายตำส้มมาได้นะแม่ มาใส่เสื้อห้อยมาห้อยนะมาใส่เสื้อในนะเป็นต๊กยกตรงยง บักเล็กๆมาใส่นะครับ เราจะโทษไผ่ ก็ถูกข่มขืนนะถูกขืนนะเอามาพี่น้องเดือดร้อนเอาสารพัดตัวไปยั่วเปิ้ลน่ะ เด็กมันยั่วในหลุมตัวไปหน่อยอืม ก็เจ๊ก่อนละเพราะฉะนั้นเราต้องระวังรักมวลสงวนตัวของเขาจะไปให้เกิดกับคนโบราณเนี่ยแม่อุ้ยยังแม่อุ้ยเขานั่งนี่เนี่ย คนโบราณนั่นน้อยคนรุ่นใหม่นะลูกบ่ให้บดีบ่หันสะดืออีแม่เลยบอกให้ฟัง เพราะคนประเทศอย่างเหมือนนี้หรอกประเดี๋ยวนี้นะพี่น้องทั้งหลายแปลงสะดือปุดพลงปังนั่น นุ่งสุมาแต่ลุ่มหัวเน่าไหม เขาแค่หนังว่าเด็กกับอัพ มันติดข้อกี่ปีนะท่านนายกก็ถาม แล้วเขาจะไปโทษใครเพราะศีลข้อสามเนี่ยพี่น้องทั้งหลายอันเนี้ยสำคัญเขาต้องรักนวลสงวนตัวนะลูกหลานอีแม่พ่อเขาเนี่ยต้องไปโทษพ่อใจ ถ้าเขาโอ้ปิดประเดี๋ยวนี้มีสปาอีแม่น้องพอ แม้แต่ขายก๋วยเตี๋ยวก็ได้อะที่เขาลงโลกโซเชียลอย่างนั้น แห่งคนเนี่ยดังไปทั่วโลกทั่วประเทศไทยอะที่ขายปันส้มไก่ย่างอะแล้วพูดตั้งอีแม่เราเกิดมันห้อยตั้งแน่ห้อยเดียวเห็นไหมมึง เส้นนั่นน่ะ ห้อยน้อยเดียวตั้งหลังนี่มันมีสักอย่างละเป็น ระบบกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกกับป้ากับไปซื้อ ท่านจำได้ว่าที่ลำปางอ่ะท่าน ที่ลำปางอ่ะอีแม่ขายบันเต้าอ่ะ โอ้ยเอ็นดูก็เขาก็มาแจ้งว่านะคืออาชีพของเปิ้ลแล้วก็มักกันยังแต่ก็โดนปั๊มห้าร้อยมันไม่มันได้นักกว่านั้นก่อนนะ ขายข้างกลางอะไรแม่ขายอย่างขายบัตเต้า สุมัยนะขายบัตเต้ากับนุ่งน้อยเดียวแล้วก็ตำบลก็มีน้อยเดียว
แตงโมค่ะแตงโมแตงโม
เนี่ยเดิน เขาก็ไปแค่เหมือนกันนะแต่เขากับจอรถอ่ะ คนมันหลายเขาออกมาเนี่ย ไปซื้อเต้าก็ได้หรอก หมู่เฮาหมู่ท่านทั้งหลายนี่คือสิ่งข้อสามนะเพราะฉะนั้นคนเขาอย่างอย่างอันบ้านเรือนใหญ่โตเราของฐานมีเสาทานหลายมันจึงทนไหวเกิดเป็นคนอยู่เดียวก็เปลี่ยวใจต้องแต่งงานกันไว้อาศัยกันอาศัยเพิ่งอาศัยท่านมีไอ้น้อยคนหนึ่งไปข่มขืนแม่หญิงพ่อแม่คนมาปะเขาใส่พ่อแม่คนบอกว่าคิงข่มขืนลูกฮะติดคอกห้าปี ไอ้น้อยนะโอ้พ่อผมมาติดคอกได้ก่อนการติดคอกนี่นะมันเป็นนรกในเมืองคนนะมาได้หันฟ้าหันดีเนอะห้าปีอยู่ในคอกคนไปได้อย่าคิงข่มขืนลูกฮากระทำชำเราไปได้ไง เนี่ย แล้ว คิงบัดยอมติดคอกคิงอย่างนี้ใหญ่ผมจะเอาลูกอีป้อไปเป็นเมียผมแล้วคิงว่าลูกฮายอมก่อนมันก็ต้องยอมกับผมขอตกลงกันแล้วโลกเออถ้าคิงเอาลูกฮาไปเป็นเมียฮาก็มาคิงติดคอกละห้าปีไอ้นั้นก็รู้พี่น้องกราบตีนพ่อเมียมันเป็นสีเตื้อคนนี้อย่าง พ่อเมียมันมาเอาติดคอกห้าปี ไปอยู่ด้วยกันได้สาวปีมีลูกสามคน ตกแหมวันมาผัวมันเป็นโรคซึมเศร้า เมียเลิกงานมาเมียมันทำงานที่อบตไม่แวนนี่หรอกนะ เลิกงานมาปุ๊บพันผัวมันเป็นโรคซึมเศร้าเมียบอกว่า
บอกมันเป็นอย่างไร
มีอย่างหรอก
อย่าไปว่าไปเลยสองสามวันนี้นะบอกปกติเนอะตัวนี้นะ
มันมีอย่างนะ
โอ้ไปว่าไปมันต้องมีสักอย่างกัน บอกมากับเฮาเป็นผัวเป็นเมียลูกสามคนก็รู้กันใช่ว่า อยู่กันวันสองวัน บางวันเนี่ยก็บอกกันอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ว่านะเอาใหญ่
มันมีอย่างหรอกมีอย่างสักอย่าง ไอ้ยังฮักครอบครัวเหมือนเดิม แต่อันนั่งกึดถึงความหลัง
ความหลังเมื่อไหร่
ตอนที่เขามีอย่างกันไหมที่มีใหม่ๆที่ป้อนน้องกับไอ้ติดคอกห้าปีนะ
แล้วมันเป็นไง
ไอ้ก็มันนั่งกึดใจไอ้ลืมติด